เทศกาลแต่งหน้าทำผมรับปริญญาของห้องเครื่องคุณเต่าเจ้าสาวขอนแก่นอีกครั้งหลังจากนี้เราอาจจะไม่เห็น คุณ Lookbad Alongkorn นะคะเพราะว่าจะเป็นคนถ่ายอย่างเดียวเพราะว่าเราจะมีพิธีกรดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดพะเยาค่ะ ตอนนี้เวลา
ตี
1:00
เราใช้รถ3คันก็คือรถเก๋ง2แล้วก็รถตู้1คันเพราะว่าจำนวนสมาชิกของเราค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงรถเราก็จะมีดารันกับบาร์เทเวอร์เจอกันที่พะเยาค่ะ
ขนลุกเลย ว้า เครียดตอนนี้ปวดหัว
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ช่างเซอร์ไพรส์ช่างเท เจอกันพะเยานะคะ วันนี้เดินทางกับน้องเฟิร์สหวังนะคะเดี๋ยวเรามีแต่งหน้าทำผมรับปริญญา ม.พะเยานะคะ ป่วยเพื่อ อันนี้คือ ชีเพิ่งไปกินเบียร์มา งงมาก เจอกันพะเยาค่ะ ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะครูค่ะ
เมืองแป้เจ้า
เมืองแพร่เจ้าสว่างคาตานะจ๊ะจ้าโอ้เหยียบเวอร์
140ไปเลย
หลับเวอร์
สีสันนะ ได้อะไรกินตอนเช้าคะ
ไข่พะโล้ค่ะ เบาๆ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดพะเยาแล้วเรียบร้อยนะคะถึงที่พักของเราแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงคือเรายังไม่ไปเช็คอินเลย
เรามาถึงคันแรกนะคะเพราะอะไรคะ
160 เท่านั้นที่เหยียบ
เราเดินทางไม่แวะค่ะไม่มีการแวะใดๆทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็รอเวลานะคะรอเวลาในการเข้า เช็คอินที่โรงแรมแล้วก็รอสมาชิกอีก2คันนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคนนี่ภาพบรรยากาศในรถนะคะ ว้าว น้องมอสปิดค่ะ จบเลยโบกมือจบเลย
ไม่แดง
เอา 317
เจ้าไหนเรา
เราเอาแบบเลขสวยๆ
เรา319อยู่แล้ว
320 321ได้
323
ทำไม
มันอยู่ตรงช่องทาง แพ่งอะไม่เอาไม่ได้ไม่ถูกโฉลก
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกจะเอาห้อง323ไงพอดีแล้วทีนี้ห้องมันอยู่ติดกับเนี่ย ไม่ได้ เราจะไม่ได้เห็นไหมห้องเบอร์นี้ที่เราจะเอามากินแต่มันอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เราเลยต้องเอาตรงนี้ เนี่ยมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวค่ะ เจอกูค่ะแยกเปียก
ว้าย อยู่ที่เปลี่ยนห้อง10 รอบแล้ว
เร็วมากเลยค่ะ
ว้าว morning
Morning ค่ะ
Morning ค่ะ morning ว้าว
มาแล้ว
แบบน้ำก่อน
สวัสดีค่ะขณะนี้เวลา6 โมงกำลังจะ1 ทุ่ม
กำลังจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ
เราจะไปดูสมาชิกกันว่าเตรียมตัวกันหรือยัง
ตอนนี้พร้อมกันหรือยังนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลย คนแรกเลยนะคะ ว่า พักผ่อนเพียงพอหรือยังนะคะ
พร้อมสำหรับงานคืนนี้หรือยังคะ
นักเรียนเล่นดนตรีทั้งวันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเจอนะคะรถธงชาติประเทศไทยเตรียมตัวเลยกลับมาต้องได้ฟังแน่ๆค่ะ
ข้างหลังเป็นโรงเรียน
ใช่ค่ะเป็นโรงเรียนประทับใจมาก
นอนห้องไหนคะ
นอนห้องนี้ค่ะ323
กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ
เวอร์มาก
อันนี้ห้องหมอลำ
ห้องหมอลำเราไม่เคาะประตูเนาะ โอเคเรามาดูนะคะว่าการพักผ่อนเป็นอย่างไร
Welcome
ค่ะพะเยานะคะ
จะมาบอกอะไรตอนนี้สวัสดีค่ะน้องแยมค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
วันนี้ชื่อเนย
นี่ชื่อเนยนะคะหลังจาก6 ทุ่มเราจะเปลี่ยนชื่อ
อาบน้ำหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
มีเวลาอีก1 ชั่วโมงนะคะ
เจอกันเลยตอนสวย
โอเคเราจะเดินไปอีกรอบ
โอเคค่ะ
อย่าให้ผิดหวังนะจ๊ะ
ต่อไปเราจะไปห้องหมอลำสะดือนะ
324นะคะ
หมอลำสะดือ
ไปที่ห้องหมอลำสะดือค่ะ โอเคเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เวอร์มา
หรือยังคะ
สวัสดีค่ะ อันยองวู้ แต่งตัวค่ะถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว เวอร์มากเวอร์ม
เอาเขาเปิดให้เราแล้วห้องนี้ พร้อมมากเลยนะคะ ถือผ้าขนหนูแล้ว
ว้า
กำลังจะอาบน้ำ
ว
พร้อมมากเลยอาบน้ำแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาก็รถออก2 ทุ่มไหม
โอเคนี่เขาเป๊ะ
เห็นไหมเออ
ปิดม่านเวอร์
ปิดม่านว่
ตอนนอนมันนอนไม่ได้
รู้
า
มันสว่าง
เลย ปิดม่านเวอร์
ห้องในตำนานนะคะ ห้องในตำนานนะคะ
เว้ย อันยอง
เรามาดูแม่งานกันนะคะ อันนี้ก็คือห้องไอดอลนะคะ ล็อกประตูทำไม
เว้ย
แรงอยู่นะ
แม่มันเก่ามากเลยนะ
คลิปนี้ก็ไม่มีเรานะเนี่ยเราเป็นคนถ่าย
ไม่ได้ค่ะ
นอนไม่หลับจะทำอะไร
อุ้ยพร้อมมากห้องนี้
อันนี้พร้อมมากเออมานี่อาบน้ำแล้วเหรอคะ
กำลังค่ะ
น่ากลัวมาก ทุกคนคะ
ไม่ก็เขาอยากเห็นก็เอาออกไง
แม่ยังไม่นอน
ถ้าเปิดออกก็คือตาแมวนะคะ ใช่ไหมเนี่ยห้องเราต้องติดกันดิ
แล้วมึงจะตกใจทำไมเนี่ย
ใครนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ welcome ค่ะ
เวลค่ะ
เอาถ่ายหน้านะคะอุ้ยพร้อมแล้วห้องนี้เป็นยังไงบ้าง
แอร์เย็นมากนะคะ
ห้องนี้หอมมากเลยนะคะอุ้ย
เตรียมตัวเวอร์ ห้องไว้
ลูกค้าหนูตกใจ
กูอย่าทำแบบนี้กูอย่าทำแบบนี้
โอเคปิดประตูปิดประตู
Welcome
welcome
ใครอยู่นี่
อีปอย
สปอย
เปิดประตูหน่อยสิ
เปิดประตูหน่อย เปิดหน่อยเร็วๆนิดนึง
เปิดหน่อยเร็วๆมีอะไรจะบอกเร็วๆ
โผล่หน้ามาเร็ว โผล่หน้ามาเร็วๆ
เปิดก่อนเร็วๆ
สปอย เว้อ ต้องไปห้องคนสุดท้ายที่มาถึงช้าสุด
อีบึงอ่ะ นี่ก็เดินไม่หยุดนะคะ
ไปไหนกันคะ
เอาอาหารมาส่งค่ะ เอาอาหารมาส่งค่ะ
เว้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เปิดประตูมาหน่อยนิดนึงเร็วๆโผล่หน้ามาหน่อย
อย่าฟาวมันจะได้
เร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เร็ว เร็ว ไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปหา
โอ้ยฉันเหนื่อย
เราจะกลับห้องตัวเองเพื่อไปอาบน้ำแต่งตัว แล้ว
What? ตัวแห่งเก่าอยู่
ไปไหนคะน้อง Lookbad
เราจะมาทานข้าวเป็นร้านประจำที่เราต้องมาทานทุกปีเพราะว่ามันอยู่หน้าโรงแรมที่เราแต่ง
โรงแรมนี่สมาชิก
เอาตำป่านะคะ สี่เนาะ สี่ตำป่าสี่นะคะ ประเภทตำมีอะไรอีกไหมคะ
เอาตำแตง
ตำแดง ตำแดงเท่าไหร่ดีคะสี่นะคะ
ขอบคุณครับ
กินข้าวเสร็จกลับบ้านนอน
เป็นยังไงบ้างคะ
บอกเลยว่า ตะคริวกินตูดค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเหลืออีกเยอะไหมคะ
ได้เลยประมาณ20เธอไม่เห็นตอนที่มาแบบลุมกันเลยแบบ
เห็น
ที่อุ้มกันยัง
ใช่ไหมเราเงียบมาก
แล้วต่อเข้าแถวยืนไปถึงเคาน์เตอร์
หิวเหรอ
เช้านี้ ร้อนๆกับขนมปังฟาร์มเฮาส์ตัดขอบ
หมูปิ้งเหรอ มีเงินสดอยู่
คุณไม่มีเอามาเป็นเรื่องมาก วุ่นวายกันทั้งร้านเลย ปิ้งหมู60ไม้ ใส่บาตรอ๋อไม่ใช่ กับข้าวนะคะของช่างแต่งหน้า20 ชุดนะคะทานได้เลยค่ะ เนี่ย
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
มีความวุ่นวายงง
หนูซื้อได้แค่นี้จริงๆแม่
อีแบบก็ถูก2 ตัว มันเป็นเลขบ้านเรา
หรอ
มันเจอเลขบ้านเรา
บวงสรวงอ่ะนางรำอ่ะหนูรำ19 19กับ17ไงหนูก็เลยซื้อเลขบวงสรวงรำท้าวเวสสุวรรณอยู่บ้าน จริงๆ
โอ้สัน เปิดแล้วถึงครับ
สันนี่หลี ไม่แม่กูไม่ถูกเลข5-6 งวดแล้ว อีหลี ไม่แล้วหนูซื้อ 70 07 09มันออก
แล้วไม่ซื้อ08
เอาอีดอกไม่ซื้อไม่ได้
เสื้อยับมาก
5 โมงเย็นแล้วเรากำลังจะไปกินข้าว กับป่าสองคนนะคะ ป่าไม่ถูกหวย
อุ้ย สุยแต้มอีกแล้วงงเวอร์ สลวนหมด
ดีนะที่เรายังถูกอยู่
อ้าวเธอถูก17เหรอ เอาโอ้อีแบดงงมาก
เกิดเรื่องแล้วค่ะ
เกิดเรื่องแล้วค่ะ เสร็จตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีคน แบบเอ๊ะอักโวยวายมาเลย
เราก็นึกว่าเขายังไม่ไปกัน
ขนาดมอไซค์มันยังล้มเลย
ใจพอดี จริงเหรอ จบ
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะอีกสักพักจะไม่มีเวลาถ่ายแล้วลูกค้าเยอะมาก ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางกลับ
ตอนนี้เป็นเวลา8:30 นนะคะ
นอนหรือยังคะ
ซึ่งดิฉันเพิ่งกลับมา7 โมงแต่งแบบ คนสุดท้ายเลยเราแบบเก็บยอด
ยังจริงตอนนี้นะคะเหลืออยู่อย่างเดียว
เหลืออยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ
ใช่เหลืออยู่คนเดียวเพราะว่าที่โทรไปเมื่อกี้เพิ่งตื่นเนาะปอยก็ไปปลุกพี่มาด้วยเนาะคันอื่นเขาไปหมดแล้วนี่คือคันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะให้ดูชมหน้าคนที่ออกมาที่หลัง สภาพอากาศ เร็วร้าย เลือกเกินน้องปอยทานข้าวหรือยังเอ่ย พร้อมนอนมา
มาแล้วค่ะคนสุดท้ายของทริปนี้
เขาเรียกว่าดาราของจริง
เสื้อยังเป็นเสื้อสาวน้อยอยู่เลย
โอ้โห โอ้โห
ระหว่างทางหน้าสดสุดๆว้าวยังไม่อาบน้ำสุด
รัตนา ไอ้แม่เย็ด เวียนนะเวียนแบบนี้
ไม่ได้กินอ่ะ
เวียนเข้าเนาะ
ตาม
แล้วก็ปัด ผู้ใดเกิดแน่ผู้ใดเกิดแน่บัดนี้
นี่ไงมันเกิด
3 คนเลยใช่ไหม
เดือนเดียวกัน
หายใจเข้า
ฟิวจ้า
หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พูดตามนะคะ ก่อนที่จะพูดตามให้ท่องนะโมสามจบในใจค่ะ ห้ามทำเลยนะ
ฉันก็ไม่ได้เล่นเลยเนาะ
อ่ะพูดตาม
พูดสิ
อุมาสิกระดะ
จะไม่ตั้งใจเลย
อุมาสิกระดะพูดออกมาเลยอะไรคิดพูดออกมาเลย พูดออกมาเลยคิดอะไรอยู่พูดออกมาพูดออกมา โอ้ คิดออกมากับหัวเลย อ่ะเก็บ อันนี้